นานแสนนานมาแล้ว เมื่อโลกยังไม่เป็นเช่นที่เราเห็นในวันนี้ พื้นดินแห้งแตกระแหง ป่าไม้เหี่ยวเฉา แม่น้ำลำธารมีเพียงสายสั้นๆ บางแห่งแห้งขอดไปอย่างเวทนา มนุษย์ สัตว์ และเหล่าภูตพรายต่างดิ้นรนหาน้ำ ในห้วงลึกใต้พิภพ มีเผ่าพันธุ์หนึ่งเฝ้ามองโลกเบื้องบนอย่างเงียบงัน เผ่าพันธุ์นั้นคือนาคา เหล่าพญานาคผู้ทรงฤทธิ์ ในบรรดานาคเหล่านั้น มีหนึ่งองค์โดดเด่นที่สุด องค์สุบรรณ ผู้มีเกล็ดสีทองแดงระเรืองดั่งเพชรกลางห้วงน้ำ มิใช่แค่พละกำลัง แต่เปี่ยมด้วยเมตตาและความฝันอันยิ่งใหญ่ อยากเห็นโลกเบื้องบนอุดมสมบูรณ์ มีน้ำ มีชีวิต มีรอยยิ้ม แต่ขนาดเทพเจ้ายังเพิกเฉย องค์สุบรรณกลับฟังเสียงแห่งความทุกข์ยาก เสียงวิงวอนกลายเป็นคลื่นสะท้อนถึงใจพญานาค ใต้แสงจันทร์สีเงิน องค์สุบรรณตัดสินใจครั้งใหญ่ ด้วยหางอันทรงพลัง ตวัดสร้างเกลียวคลื่นแห่งพลังศักดิ์สิทธิ์ เสียงสั่นสะเทือนแผ่ขึ้นไปถึงพื้นโลก ปลุกโลกให้ตื่นจากความสิ้นหวัง องค์สุบรรณกำลังจะขึ้นสู่โลกมนุษย์ แม้รู้ดีว่าอาจต้องแลกด้วยอิสรภาพของตนเอง เสียงคำรามเบาๆ เริ่มดังขึ้นจากใต้ดิน พื้นดินสั่นสะเทือน ต้นไม้ใบหญ้าสั่นไหว จากใต้ดินลึก ร่างมหึมาขององค์สุบรรณโผล่ขึ้นสู่ผิวโลกอย่างยิ่งใหญ่ เกล็ดวาววับดั่งอัญมณี ดวงตาทอประกายแห่งเมตตา องค์สุบรรณแผ่ขยายร่างโอบคลุมไปทั่วพื้นป่า ท่านเริ่มปฏิบัติภารกิจที่ไม่เคยมีผู้ใดกล้าทำมาก่อน เกล็ดวิเศษขององค์สุบรรณกรีดผ่าพื้นดิน ลากเส้นลึกกว้างดั่งเส้นทางแม่น้ำที่ยังไร้น้ำไหล หางวิเศษตวัดครั้งแล้วครั้งเล่าขีดเขียนโลกใบใหม่ เชื่อมหุบเขาลำธารแอ่งน้ำเข้าด้วยกัน แต่การกระทำอันยิ่งใหญ่นี้มิได้เป็นไปอย่างเงียบสงบ บนฟากฟ้าเหล่าเทพเจ้าผู้ดูแลโลกเบื้องบนเริ่มรู้สึกถึงความสั่นไหว เสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ถูกตีขึ้น แตรศักดิ์สิทธิ์เป่าเสียงดังกึกก้อง เทวราชผู้มีอำนาจสูงสุดแห่งสวรรค์เสด็จลงมา พระเนตรวาววับด้วยความพิโรธมองรอยแยกมหึมาที่ก่อร่างขึ้น ใครบังอาจเปลี่ยนเส้นทางแห่งโลกนี้โดยมิได้รับอนุญาต พระองค์ตวัดพระหัตถ์ฟาดสายฟ้าอัสนียบาตลงมา อัสนียบาตผ่าพื้นดินจนแตกกระจาย องค์สุบรรณหลบได้อย่างเฉียดฉิว แต่ร่องน้ำที่สร้างเริ่มแตกร้าว แม้จะเจ็บปวด แม้จะอ่อนแอ แต่หัวใจของท่านไม่เคยสั่นไหว ต้องสร้างแม่น้ำให้เสร็จ เพื่อชีวิตทั้งปวง การต่อสู้ดำเนินอยู่นานนับวันนับคืน จนสวรรค์เริ่มอ่อนแอ จนพื้นดินรับรู้ถึงความตั้งใจอันบริสุทธิ์ พื้นโลกส่งแรงสนับสนุน แม่น้ำในฝันใกล้จะเป็นจริงแล้ว เทวราชาทรงถอนหายใจยาว เจ้ามีใจที่ยิ่งใหญ่กว่าผู้ใด แม้ข้าจะลงโทษเจ้า แต่ข้าก็ยอมรับว่าโลกใบนี้ต้องการเจ้า พระหัตถ์แห่งเทวราชาเปลี่ยนแปลงสายฟ้าเป็นสายฝน เม็ดฝนแรกตกลงสู่ร่องลึกที่องค์สุบรรณสร้างขึ้น ร่องลึกเหล่านั้นพร้อมแล้วจะกลายเป็นแม่น้ำสายยิ่งใหญ่ สายน้ำแห่งชีวิตกำลังถือกำเนิด จากหยาดน้ำตา จากความรักอันไม่มีที่สิ้นสุด น้ำตาหยดแรกขององค์สุบรรณกลายเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงโลก สายน้ำหลั่งไหล จากยอดเขาสู่ทุ่งหญ้า ผืนดินที่เคยแตกระแหงกลับกลายเป็นผืนป่าเขียวชอุ่ม สัตว์น้อยใหญ่กลับมาร่าเริง เด็กๆ วิ่งเล่นริมฝั่งน้ำ เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วหมู่บ้านที่เคยเงียบงัน ผู้คนต่างรู้ดี สายน้ำนี้มิใช่เพียงแม่น้ำธรรมดา แต่มันคือของขวัญมรดกแห่งการเสียสละ เพื่อระลึกถึงบุญคุณ ผู้คนสองฝั่งแม่น้ำโขงจึงสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้น วัดวาอาราม รูปปั้นพญานาค พิธีบวงสรวงในคืนเดือนเพ็ญ และบางแห่งเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคอันลึกลับ ผู้คนเชื่อว่านั่นคือสัญญาณว่าองค์สุบรรณยังเฝ้ามองโลกเบื้องบน กาลเวลาผ่านไปนับพันปี แม่น้ำโขงยังคงไหลหล่อเลี้ยงชีวิตต่อเนื่อง จากยอดเขาทิเบต ผ่านลาว ไทย กัมพูชา เวียดนาม สู่มหาสมุทรกว้างใหญ่ แม้โลกจะเปลี่ยนไปเพียงใด ตำนานขององค์สุบรรณยังคงอยู่ เตือนให้เราจดจำว่าบางครั้งความเสียสละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ต้องเผชิญกับบทลงโทษก็ตาม และเมื่อใดที่สายลมริมฝั่งโขงพัดเบาๆ เมื่อใดที่เสียงเกลียวคลื่นกระทบฝั่งอย่างอ่อนโยน นั่นอาจเป็นเสียงกระซิบขององค์สุบรรณที่บอกกับเราว่า ข้ายังอยู่ที่นี่เสมอ